โยโย่
ได้เวลาทำผมแล้ว
วันนี้เราก็นัดพี่รุ่งให้มาทำผมที่บ้านอีกแล้วค่ะ แล้วเราก็ต้องเอาหูหมูมาล่อให้ใจดีขึ้นโต๊ะ
เอ้าทำตกอีก
โอ้ยเสร็จโจรเลย
VIP แค่ไหนตัดไปแทะไปเนี่ย
เริ่มแรกพี่เขาก็ตัดอุ้งเท้าก่อนเลยระหว่างที่ใจดีกำลังทำขนเม่งก็ลองตลอดเลย
แล้ว จุ๊บ ฮะป๊าป๊าจูเมงอยากอยู่กับป๊าป๊า
อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเราเที่ยวบ่อยมากเลย
แล้วเรา
ก็ไม่ได้แปรงขน ขนเลยเป็นสังกะตังเต็มไปหมดเลย รอบเนี้ยพี่ลุงเลยใช้เวลาตัวละชั่วโมง
ตัดไปตัดมาลมเสียเฉยเลย
ต่อไปก็ตาเฮียก็ตัดแบบนิ่งๆชิวๆไป
เฮียแล้ว
ส่วนจุ๊มเหม่งเนี่ยให้ตัดแค่เท้ามงคุด
เราไม่เอาได้ไหมอ่ะจิ้วเหม่งไม่อยากกินมังคุด
ไม่ได้ให้กิน จะให้ตัดทรงมังคุดเฉยๆ
โอ้ยเป็นมังคุดแล้วกินได้ไหมเนี่ยทำไมมันเค็มๆอ่ะ
ก็นั่นมันทรงติงจุ๊มเหม่งไง
โอ้ยไหนบอกมังคุด
แล้วไหนบอกไม่กิน
โอ้ย
ทุกคนแล้วดูพี่เขาตัดหางสวยมากเลย
พี่เขา
คิดค่าเสียหายตัวละ500ค่าเดินทาง100ส่วนจุ๊มเหม่งอะฟรี
ดึงหางใจดีเล่นไปเล่นมาลมเสียเลย
เช้าวันถัดมาดูหน้าตา
เหมือนยังอารมณ์เสียจากเมื่อวาน
ไหนดูหน้าหน่อยสิ
งอนหนักมากเลย
แต่ดูใบหูสีเนียนกริบกริบหน้าตาหลังจากตัดผมเหมือนใจโกะผสมหนูหินให้นมกินดีกันเด้อ
ไหนจุ๊เม่งดูเท้ามังคุดหน่อยมังคุดเล็บยาวจังดูมังคุดของเฮียน่ารักที่สุดเลยเอาไหนมังคุด3ตัวร้อยโอเค
โอเค
bye bye